ก่อสร้างนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ รอชมเมื่อเสร็จแล้วนะครับ สำหรับชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกบนะครับอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ในอดีตนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เคยเป็นค่ายทหารของกองพลรถไฟที่เก้านะครับ ของทหารจักรพรรดิญี่ปุ่นนะครับ ที่สร้างทางรถไฟจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สู่เส้นทางสายมรณะนะครับ เพื่อไปเมืองพยูสยะในประเทศพม่านะครับ จุดมุ่งหมายก็คือต้องการจะไปโจมตีประเทศอินเดียนะครับ สำหรับ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ไปถึงเมืองพยูสยะนะครับ ระยะทางก็ สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ขบวน สองห้าเก้า มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แอดมายืนประจันหน้ากับ ขบวน สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ ที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยว พอขอรอนะครับ จะหักขวาสุดนะครับ ของขบวนนะครับ เพื่อเข้าทางรถไฟสายมรณะนะครับ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ปู จี อี เค นะครับ สี่ศูนย์สองหก นะครับ จากบริษัท General Electric นะครับ Transport Station นะครับ ของ รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น จี อี นะครับ ย่อมาจาก General Electric ยู เอ็ม สิบสอง ซี นะครับ เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้านะครับ ที่การรถไฟเนี่ยนำเข้าจากบริษัท General อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็มีรถจักรรุ่นนี้ใช้งานนะฮะ อยู่มากเป็นอันดับสองเลยนะฮะ รองจากรุ่น เอ แอล เอส นะฮะ หรือว่ารุ่น อัสซอมนะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ ก็รุ่น จี อี เนี่ยครับ มีทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ คันนะครับ ตั้งแต่หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ นี่ก็เป็นย่านของ เอ่อ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ พาเพื่อนๆไปชมกันนะ ก็มีรถ บรรทุกหินบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ แอล ที ศูนย์สอง นะครับ ก็จอดอยู่ที่นี่นะครับ ทำขบวนบรรทุกหินอยู่นะครับ รวมถึง เอ่อ ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ ก็มา ทำขบวนบรรทุกหินอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่า เอ่อ เป็นชุมทางนะครับที่ เอ่อ เป็นศูนย์รวมเลยก็ว่าได้นะครับ อุปกรณ์ในการก่อสร้างนะครับ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ตั้งแต่ สัญญาที่หนึ่งนะครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือตั้งแต่หนอง นครถมนะฮะถึงหนองปลาไหลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวแอดจะขับมอเตอร์ไซค์นะพาไปชมนะครับ นี่ก็เป็นขบวนบรรทุกหินนะครับ ส่วนไอ้เจ้า จี อี นะครับ หรือว่าปู่ จี เค ที่ใครๆหลายๆคนเรียกเนี่ยถือว่าเป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้าเนี่ยที่อายุมากที่สุดนะฮะที่ยังคงใช้ ใช้เป็นหลักเลยนะ ใช้อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ จี อี เนี่ยนะครับ ความยาวนะครับ สิบหกจุดสองแปดแปด เมตรนะครับ ความกว้าง สอง เมตร เจ็ดสิบเก้า เซนนะครับ ความสูง นะครับ สาม เมตร เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ น้ำหนักเมื่อจอดนิ่งๆนะครับ ก็อยู่ ประมาณ เจ็ดสิบจุด หนึ่งเจ็ดแปด ตันนะครับ เวลาวิ่งขณะทำขบวนก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ตันนะครับ ถังเชื้อเพลิงจะเล็กกว่า หัวรถจักรหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอช ไอ ดี นะครับ หรือว่ารุ่น เอ แอล เอส เอ เอ แอล ดี นะครับ เอ เอช เค เอ ดี ดี พวกนี้นะครับ ถังน้ำมันเจ้าปู่ จี เค เนี่ยจะแค่ สามพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ถ้าเป็นอันซอมแล้วก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น เอช ไอ ดี ของ ฮิตาชิ เนี่ยคือ ห้าพัน ลิตรเลยของของอ่าประเทศญี่ปุ่นนะส่งเข้าประกวด นี่ครับ ย่านย่านชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยเราจะเห็นเห็นไหมรถ บดรถอัด เต็มไปหมดนะครับ รวมถึงรถบำรุงทางของเอกชนเนี่ยซึ่งจะจอดทำงานอยู่นะครับ หลังจากที่ย่านนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถบำรุงทางของการรถไฟนะครับ ก็จะมาใช้สถานที่แห่งนี้นะครับ ในการซ่อมบำรุง รถไฟทางคู่สายใต้นะครับ เมื่อมีปัญหาหลังจากที่รับมอบกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นย่านสร้างสะพานนะฮะสุดยอด ก็ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นสะพานเกือกม้านะครับ ที่ข้ามตัดทางรถไฟนะครับ เนื่องจาก สะพานนี้ยาวมากนะครับ เนื่องจากการรถไฟไม่เวียนคืนที่ประชาชนนะครับ ก็เลยต้องทำให้ตีโค้งกลับมาในพื้นที่ที่รถไฟมีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ